สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Pick A Card นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายกันในหัวข้อที่ว่า งานที่สัมภาษณ์ไปมีโอกาสไหมนะคะ มีโอกาสได้งานนี้ไหมนะคะ มีทั้งหมดสี่กองนะคะไพ่มีทั้งหมดสี่กองให้ท่านเลือกค่ะ เลือกหนึ่งกองนะคะ อ่าท่านใดเลือกแล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันนะคะ เรามาดูนะคะว่าคำทำนายไพ่กองแรกนะคะ กองที่หนึ่ง ผลทำนายจะเป็นยังไงนะคะ อืมไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะมี ความประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราไปสัมภาษณ์ไปงานที่สัมภาษณ์ไปล่าสุดยังไม่ได้เลยนะคะ ยังไม่ได้ค่ะ เรายังไม่ได้รับการ ถูกคัดเลือกนะคะ จากผู้ใหญ่นะคะ ก็คือเฟลเนาะนะคะ เลือกกองนี้ก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ สู้ๆ เดี๋ยวหางานใหม่เนาะนะคะ มาดูกองที่สองกันนะคะ ท่านใดที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ โอ้โห ไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะได้ดั่งใจเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ ท่านได้งานนี้แน่นอนค่ะนะคะ การที่เราไปสัมภาษณ์งานนี้ค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะคะ ผู้ใหญ่ที่ทำงานนะคะ ผู้ใหญ่ที่สัมภาษณ์เรานะคะ ค่อนข้างที่จะถูกใจค่ะ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังว่าเราจะทำงานให้เขาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านถูกคัดเลือกนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สาม ผลจะเป็นยังไง โอ้โห ไพ่เดทขึ้นมาขนาดนี้ แล้วก็ดาบขึ้นมาเยอะมากนะคะ อ่ะ สู้ๆนะไม่เป็นไรนะคะ งานนี้ยังไม่ได้นะคะ ก็ถือว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามา ดูงานใหม่ๆกันนะคะ หางานใหม่ๆนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะนะคะ เตรียมความพร้อมกับงานใหม่ๆด้วยนะคะ เอาข้อผิดพลาดในตรงนี้ มาแก้ไขในงานต่อไปค่ะ ในการสอบสัมภาษณ์ครั้งต่อไปนะคะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ท่านที่เลือกไพ่กองที่สาม ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ท่านได้ไพ่ The Lover นะคะ สามถ้วยค่ะ แล้วก็สี่เหรียญค่ะ มีโอกาสแน่นอนค่ะ มีโอกาสได้รับคัดเลือกแน่นอนค่ะ ได้ทำงานที่นี่แน่นอนเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้เริ่มงานใหม่แล้วนะคะ อ่า ก็จบไปแล้วสำหรับคำถามที่ว่างานที่สัมภาษณ์ไปมีโอกาสไหมนะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะนะคะ และยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์นะคะ กดติดตามอาจารย์นิดนึงค่ะนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์เนาะนะคะเนาะหลังจากนั้นก็กดถูกใจให้ด้วยนะคะ กดกดกระดิ่ง กด subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ